แกนนำกปปส.แยกพลหนึ่งประกาศชัยชนะการต่อสู้หลังเจรจาให้ตำรวจถอยล่นจากแนวเดิมออกไป 20 เมตรพร้อมประกาศให้ผู้ชุมนุมกลับไปสมทบที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยล่าสุดถึงเวทีแล้วท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมประกาศได้รับชัยชนะเพราะผบ.ตร.สั่งปลดพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างและตั้งพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน ด้านเวทีกระทรวงการคลังแกนนำประกาศระดมลูกโป่ง 10,000 ลูกเพื่อรับมือเจ้าหน้าที่ใช้เฮลิคอปเตอร์บินเหนือพื้นที่การชุมนุม ขณะที่เวทีศูนย์ราชการแกนนำประชุมหารือและออกมาเปิดเผยว่านายสุเทพเทือกสุบรรณจะออกแถลงการในเวลา 19:30 น.นี้ พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกลุ่มกปปส.ฐานร่วมกันเป็นกบฏล่าสุดศาลอนุมัติหมายจับแล้วนอกจากนี้ยังอนุมัติหมายจับ4แกนนำคปท.กรณีบุกกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน
สนับสนุนโดยสินเชื่อเพื่อ SME จากไทยพาณิชย์